สวบบัสดีเนาะสวัสดีทุกคนเนาะตรงนี้มาพายกามาดินเนาะว่ามาเที่ยวชมอยู่บ้านยูบานโบกเนาะเมืองพนทองแขงจัมปาศักดิ์มาทุกคนที่ทางหลังมาพายก็จะเป็นวัดอยู่บ้านบ้านโบกเนาะทุกคนเนาะคู่ตรงนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามเนาะทุกคนเนาะเป็นวัดเพิ่อนกำลังสร้างซารกำลังเฮ็ดมาตก,กแต่งหน้าหแห่งนาะทุกคนเนาะ ภาพาบรรยากาศนะทุกคนเนาะทางเขาวัดมันก็สวยงามแพงนะทุกคนเนาะเงียบสงบแพงนะวัดนี่เนาะทุกคนทางเขาวัดก็งามแพงนะทุกคนเนาะนเป็นวัดทั้งบ,บ้านบ้านบกเนาะทุกคนเนาะเมืองพลท้องแก,งก๊งอย่างภาษาเนาะทุกคนเด้อก <c oughs> ็คือเขาขี่รถกายตลาดโคตรท่อมากนะเสียหอดน้องไหายแต่เขาแย่ออกมานวเวมานาะก็จะเห็นบ้าน บัดรบกนะทุกคนขเข้ามาจเห็นแล้วเขาถามความอีกเรื่อหนึ่งก็จะเห็นป่านเนียโบบานนะทุกคนเนาะเจ้าเนาะน,นี่ก็คือเป็นวัดอ่าที่เป็นสากษาใหม่เนาะอยู่ที่บ้านโบกเมืองพลทองแข้งจอมศักดา์เด้อทุกคนเนาะอ่าก็คือบ่าวไพ่เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนับกันนี่แหละสภาพวัดเพิ่นเนาะ คือวันนี้เป็นบูรณะระหว่าสงสางสารใหม่เนาะแต่ปี2 0ง4ันสีนสีาเร็จแต่ปัจจุบันกาปี2 0ง5ก็คือได้ปีปลายเนาะทุกคนสวยงามแห่งเนาะวัดเต็มปไปด้วยความสงบเนาะมีหูปั่นปางาพระพุทธเจ้าต่างๆเนาะก็คือว่างามแห่งเนาะแต่ว่าก่อกเมย์พระเจ้าสนเนาะอยากมากราบมาวายอยากมาขอพรหรือว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเก่า,ามาเบิ่งได้เนาะ วัดมีความสง,งบพรมเย็นดอบานบกทองพุทองแข็งจำปัสาดวดเลยทุกคนด้วยก็คืออ้สวยงามแห่งนะั้นทุกคนเนาะซิ่งที่คอยได้มาเมื่อน,นี้คอยก็ไล้มาอขอพอรรว่าไดลมาเย่ามมายามนอะกทาง <c oughs> วัดบานบานบกนะทุกคนเนาะก็คือว่าอู้่าบรรยากาศนอกวิธีชีวิตไหนก็วัดว่าง้ามนอะกสวยงามน่าจ้า หลายร้อยปีในละวัดในนอนทุกคนนอนทาวาดุทุกคนบ่ตันไหนมาเบิงกะสามารถเขา่ามาวงมาส้มไหน